ผมขอฟันธงในที่นี้ก่อน ว่าโครงการ The Icon นั้นคือแชร์ลูกโซ่ระดับมหึมามโหฬารของประเทศไทยจำคำพูดผมไว้นะท่านผู้ชมแชร์ลูกโซ่โดยเอาสินค้ามาอ้างในการขายแท้ที่จริงแล้วคือการสมัครสมาชิกนั่นเองสมาชิกก็มีหลายระดับ 2,500 ก็มี 25,000 ก็มีบางคน 250,000 ก็มีไอ้ประเภท 250,000 นี่น่าจะเป็นพวกแม่ข่ายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วเนี่ยพวกนี้มักจะชอบไปออกโทรทัศน์เพื่อทำโปรไฟล์ของตัวเองแม้กระทั่งในบอสพอลรัฐพลวรัตวรกุลนะฮะก็เคยไปออกรายการตีสิบอีกคนหนึ่งซึ่งผมก็เป็นคนแรกอยู่เหมือนกันในวงการสื่อมวลชนที่ตีแผ่เรื่องนี้ในขณะที่ไม่มีใครสนใจเลยคือนายอภิรักษ์โกธิคดีแชร์ลูกโซ่มหากาพย์ Forex 3D อภิรักษ์โกธิเห็นไหมไปโม่หน้ามา 16-17 ครั้งและดาราที่อยู่ใน Forex 3D ในนัตตี้ลีอาณัฐมนต์คงจักรออกกับข้างๆเจ้าเก่าก็คือวิทยวัฒน์มีบอสปันปัญจรัตน์กนกรักธนพรแม่ข่ายสายหนึ่งของ The Icon Group ไปออกอายุน้อยร้อยล้านที่ปี 2564 พวกนี้ในเวลาไปออกรายการก็จะเน้นเรื่องชีวิตที่จนมาก่อนปากกัดตีนถีบเอ้ยโน่นนี่นั่นนะฮะคือประเภทอายุไม่มากต้องไปทำศัลยกรรมหน้าตาเปลี่ยนโฉมพอโดนแฉแล้วก็หาเงินหาทองไปเดินสายรับรางวัลต่างๆเหมือนกับในบอสพอลเนี่ยตลกมากรับรางวัลจากสคบหน่วยงานภาครัฐพวกนี้จะเล่นกับโซเชียลเล่นกับสื่อจะออกข่าวว่าบริจาคเงินช่วยเหลือสังคมจ้างดาราดังๆภาพพจน์ดีมาเป็นพรีเซนเตอร์ทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดคนโน้นคนนี้อวดชีวิตมีระดับรถหรูจอดเป็นแผงบ้านหรูนาฬิกาแบรนด์เนมไลฟ์สไตล์แพงๆให้เห็นความสำเร็จขึ้นป้ายความสำเร็จตามบิลบอร์ดตามทางด่วนหลายคนนะฮะพวกที่ขึ้นป้ายเนี่ยโดนผมน็อกออกไปซะจนหมดแล้วสมัยนั้นพวกที่ขึ้นป้ายเนี่ยสื่อมวลชนอื่นก็ไม่มีใครกล้าพูดสักคำเริ่มตั้งแต่คุณกะละแมพัชรศรีเบญจมาศสมัยก่อนเธอทำอาหารเสริมชื่อ Power Shot ตอนนี้ยังสนิทกับครูอ้อยเข็มทิศชีวิตและผมเองก็เป็นคนเปิดโปงคุณกะละแมจนกระทั่งคุณกะละแมก็ถอนตัวออกไปในน็อตกองสลากพลัสพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ปัจจุบันก็ยังลอยนวลอยู่แทนไทยณรงค์กูลนายท็อปบิดขับจิรายุทธทรัพย์ศรีโสภาไปถึงแม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรที่ประชาชนก็ไปแจ้งความกรณีหลอกขายทองแต่ก่อนก็คือทำอาหารเสริมขายและล่าสุดคือไอคอนกรุ๊ปของปลอมทั้งนั้นท่านผู้ชม